Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เมื่อวานมันยังไม่จุใจใช่ไหมสำหรับ skin ใหม่เกอิชา เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้อีก สาม เกมครับ เดี๋ยวระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยแล้วกันนะ ว่ามันมีความสวยเอฟเฟกต์อลังการขนาดไหนจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อดีหรือเปล่า เกมแรกเราอยู่ในด่านชนะทาวครับ เจอกับช่างแต่งเพลง มีนักปรุงน้ำหอมครับ มีช่างโคมไฟมีนักสำรวจแร่มามาเจอกับนักสำรวจแร่กันก่อนแล้วจังหวะนี้งะยาวๆแล้วตีไปก่อนหนึ่งทีโอ้โห เปิดแผนแรกได้อย่างสวยงาม เขี่ยหมายกันไปดูลายเดินกันหน่อยเด้ มานี่ พี่มีเซอร์ไพรส์มาให้จ้าเอตัวเธอ จะหนีไปไหนหรอ มีแม่เหล็กด้วยหรอ มีแม่เหล็กก็ไม่เป็นไร แม่เหล็กหมดก็จบกันไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มดอยเต่าบะเจ้าบะจอย มานี่ก่อน โอ้โห เลือกเก้าอี้ซะด้วย มานี่อยากได้ไหมพวงหลงพวงลิดพร้อมวางกันไปก่อน ไกลๆมีหูขึ้นไว้ใครอะ Composer เหรอ วางดักไว้ก่อนนะ ขอเคลียร์หน้าต่างได้เปล่า มาเน่นี่ดูท่าข้ามหน้าต่างไปด้วยเป็นไงอ๋อยังสวยเอ้ยนี่แตกว่ะ แตกไปหนึ่งนี่เอานี้ไว้สักเหลือสักหนึ่งครั้งก่อนแตก อีกที มาใครจะเข้าใครจะเข้าเอา Composer มานี่ดีเร่งเฟรมไปเลยน้องฮาม สวัสดีครับน้องฮาม เดี๋ยวผมขอเอา Prospector ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไล่ตามคุณต่อนะน้องฮามเฮ้ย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 จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนผมมี บิงอยู่ในมือผมมีบิงอยู่ในมือ มาเน่เน่ เด็กดื้อมันต้องนั่งเก้าอี้ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเก้าอี้เดิมเขาเลือกไว้แล้วเขาเลือกไว้แล้วให้เขาหน่อยเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง วางกันไปครับ มีน้องฮัมเจ็บไปอีกหนึ่งคน ผมขอเคลียร์ไม้ก่อนได้ปะโอ้ไม่ไม่ปั่นนะไม่ปั่นนะ ไม่ปั่นนะไม่ปั่นนะ เสร็จไปสอง มาเปล่าหูมันขึ้นอยู่อ้าวเพอร์ฟูมู อ้าวมีคนอีกหนึ่งคนมีอีกหนึ่งคนผมมาแล้วครับผมผมมาแล้วครับผมมาครับเหลือสามเครื่องแต่แตกหนึ่งนะ ตัว โอ บี ไม่มีแล้วเนาะจะทำกันยังไงดีเนาะ ไปเลยอยากได้ใช่ไหมเก้าอี้ตัวนี้เอาไป บุยบุยไปครับ คอมโพเซอร์โอ้ได้คนนี้ก็ไม่เอาไว้เอาคอมโพเซอร์ดีกว่า เอาคอมโพเซอร์ดีกว่าน้องฮอมสวัสดีครับน้องฮอมพี่เกมาแล้วนะพี่เกชอบน้องฮอมมากเลยนะ มานี่ดิน้องฮอม น้องฮอมน้องฮอมเดี๋ยวก่อนยังอาจจะยังนะ อาจจะยังนะผมพุ่งได้นะ ผมพุ่งได้นะน้องฮอมมานี่เลย เคลียร์ก่อนครับ ไปเด้ อ้าว basement ซะด้วย คนดีๆอย่างน้องฮัมต้องลงห้องพิเศษห้องวีเลยไหมน้องฮัม <laughs> น้องฮัม ไปครับทุกคน ลงสุด ลงให้สุดเหลือช่างโคมไฟ กับ Perfumer โอ้โหเครื่องไม่สั่นว่ะ ช่างโคมไฟ Perfumer แต่เอามาแล้วติเนตุส ติเนตัสขึ้นมาแล้วครับ ขอทีหนึ่งบั่มเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้ผมได้ผมขออีกหนึ่งอุ้ยมันมีไฟมัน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 มีมันมีไทยลิ้นพันเลยเพนลิ้นรัวเลย เป้าหมายเดิมน้องฮาม ใครอะโอ๊ยช่างโคมไฟคนละคน นี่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 เอานกนางแอ่นไปหนึ่งตัวมานี่ครับจะหนีไปไหนครับสามสองแบบ ล้มสองครับ เหลือ น้ำหอมคนเดียวที่ไม่เจ็บ มานี่เลย เปลี่ยนเก้าอี้ก็ได้ วางไหมครับ ช่างโคมไฟ ล้มอยู่นะโอ้แต่ว่าเครื่องไม่สั่นเลยว่ะ เทเลตัสอยู่ใกล้ เครื่องมันไม่สั่นนะเด็ อ้าวมีคนจุดปุ๊ มีคนจุดปุ๊หลอกตีหนึ่งทีอ้าวมีคนจุดน้ำหอมเปล่าๆไปหนึ่งทีครับ มานี่ดี มานี่ดีมานี่ดีผมมีบลิงอยู่นะ ผมมีบลิงอยู่นะเอามานี่ดิเหนื่อยยังอาจจะยังอาจจะยังนะก็อาจจะยังนะ อ่าช่างโคมไฟลุกเองไปแล้วนะ ไป เก้าอี้ตำรวจ เก้าอี้ตำรวจรอคุณอยู่ไปเลยครับน้องฮาม bye bye เดี๋ยวผมไปเช็คโรงแรมแป๊บ เช็คโรงแรมก่อนโอ้โหหูไม่ขึ้นว่ะ หูไม่มี โอ้ไม่มาหิวหรือเปล่านั่นไง ผมเจอใครย่องๆอยู่ตรงนั้นน่ะนะ สวัสดีจ้าเอาไปหนึ่งทีเอาไปหนึ่งทีก่อน เหลือน้ำหอม น้ำหอมครับ วิ่งครับวิ่ง วิ่งครับพรี ฉีดปะล่ะฉีดได้นะไม่ติดอ่ะเอาฉีดไปอยากฉีดฉีดไปผมไม่ลง ผมไม่ลงอ้าวขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม เอาไฟวิวเอฟเฟกทำไม มานี่เลย เอาไม่ยอมด้วย ไม่ยอมเหรอ ยอมเลยเถอะ ยอมไหม ไม่สนใจว่ะ ไม่สนใจเราว่ะเอ้าไม่ยอมจริงเหรอ <laughs> อะไรของเขาวะ โอ้โหเขาบอกว่าอยากชนะก็จับไปนั่งเก้าอี้เอาแล้วกันไปนั่งไป นั่งปุยตรงนี้ ไปอีกคนหนึ่งก็อยู่ข้างหลัง เรียบร้อยเกมแรกเกมสี่เอ้ยมันไม่ยอมจริงๆอะเนี่ยนี่คุณจะไม่ยอมผมจริงๆใช่ไหมเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะหลุดได้เหรอ เก้าอี้มากมายมีร้อยแปดมาไปครับ สวยงามเกมแรกเก็บสี่กันไปครับเดี๋ยวขอลอยทีนึง เงา เขาบอกว่า skin นี้เป็นเท้าไก่ เท้าเหมือนไก่จริงป่ะทุกคน <laughs> มาทุกคนเข้าสู่เกมที่สอง สอง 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 สองกับดาลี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 โอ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 แมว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 รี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  แอคโคแอคโคด้วยตัวเองอ่ามาติดตัดเด้งอยู่ ใครครับโอ้โหเอนชอร์เต็ดเอนชอร์เต็ดเอนชอร์เต็ดโอ้ยโดนซาบ มานี่ดีมานี่ดีเอนชอร์เต็ด ไปครับผีเสื้อต้องมาว่ะ งานนี้ผีเสื้อต้องออกโรง ขอทีหนึ่งโดนจับไปหนึ่งที เขี่ยหมายไปก่อน มาเปล่าโอ้ยไม่วนด้วย เขาไม่วนด้วย วิ่งยาวผีเสื้อมาสามสองแบมโอเคสวย มีอัศวินโอ้เบดเมน เบดเมนแบบนี้ของดีอยู่แล้ว วิ่งยาวๆมาครับบิงยังไม่ได้ใช้นะ มา วางกันไปใต้ดินสวยๆมาเลยหรือเปล่าล่ะ คุณจะมาเลยหรือเปล่าคุณอัศวิน โอ้แต่เครื่องไม่สั่นว่ะ น่าจะขยับมาแล้วเปล่า ไม่เจอ มาเปล่า เกมนี้มีฟาโรเลดี้ครับมีอัศวินมีเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็เอนชาร์เต็ดครับ โอ้ไม่เจอไว้อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอามาละ ขอที อืมมันเดาตีนะสิ มันเดาว่าตีนะสิขอทีหนึ่งได้ป่ะโอ้โหมันมีโล่ มันเอาว่ะ อัศวินมันจะเอากับเราอะแต่เป้าหมายของเรามันก็ชัดเจนนะ เป้าหมายของเรามันก็ชัดเจนว่าจะเอาแมมเบอร์ซาวนะนี่มันคนที่ไหนอะผมมี blink อยู่นะ ฉาบผมก็ได้แต่ผมมี blink นะผมเตือนไว้ก่อนนะ ผมเตือนไว้ก่อนว่าผมมี blink นะ อุ้ยเสร็จสองเครื่องว่ะ อ๋อขอเก้าอี้กลางๆหน่อยแล้วกันนะ ขอเก้าอี้กลางๆหน่อยแล้วกันนะ skin ขาวผมไปดูมาแล้วเหมือนเท้าไก่จริงว่ะทุกคน ผมไปแอบดูมาแล้วมันเหมือนเท้าไก่จริงแต่ว่าเวลาเล่นมันก็มองไม่เห็นหรอกเท้าไก่อะ เห็นผมเห็นรอยเท้าอยู่ ใครวะ ใครอะเชียร์เหรอโอเคขอทีหนึ่ง ไปไหนขอทีหนึ่ง มีสามสามซะด้วยสิทุกคน มันจะแย่นะ สามสามแบบนี้แล้วมันจะแย่ขอทีหนึ่ง ขอทีหนึ่งเอายังยังเอาไม่เคสเต็ปเดิมมีสามสามแล้วไม่ใช้หรอ ไปเลย กระหาดเก่ารอคุณอยู่ มีรอยเท้าอยู่ซ้าย โอ้โหสองเครื่องว่ะ ฟาโรเลดี้แม่งปั่นยับยับทุกคน โอ้เอาตรงนู้นมีเครื่องสั่น ตรงนู้นมีเครื่องสั่นแต่ว่า เชียร์ลีดเดอร์มันเจ็บอยู่แล้วเอาเชียร์แล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเชียร์ อันนี้ไม้ enchant ป่ะวะ วิ่งเลยเดี๋ยวพี่ตาม เดี๋ยวพี่เกตามเอง แบมอืมไฟวิว ก็อาจจะยังนะก็อาจจะยังก่อนนะทุกคนมานี่ดิ มานี่ดิ ห้อง วี ไอ พี รอคุณอยู่ เหลือสองเครื่อง ไปครับ มาเลยครับมาเลยครับนั่งเก้าอี้ครับสวัสดีครับ ก็อาจจะยังนะ เฮ้ย ฟาโรเลดี้ขอทีนึง ขอทีนึงมาครับ เร่งเฟกกันไปมันจะปิดปีปิดไหม นั่นไงพูดแล้วไม่มีขาดคำ ขออีกสักทีได้หรือเปล่า ขออีกสักทีนะ ขออีกสักทีนะขออีกสักทีนะ เอื้อวันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเล่น นะครับ ไปเลยเบดเมนต์รอคุณอยู่ที่เดิม แต่ว่าฟาโรเลดี้มันจะลุกได้แล้วหรือยังนะ จะลุกได้แล้วหรือยังนะ ไปครับฟาโรมาดิดิ เอาวิลุกเหรอ ลุกเหรอ ลุกเหรอโอ้โหมาว่ะอัศวินก็มา ชิบไก่ ชิบไก่ขอหนึ่งที ไปเลยปิดปิด ปิดปิด ปิดปีปิดบิงผมมีนะครับ หนึ่งทีก่อนค่อยๆนวดทีละตัว มานี่ดิฟาโรเลดี้ วิติด อยู่นิดนึง เชียร์หายไปแล้ว เชียร์ลีดเดอร์หายไปแล้วไปนะ ป่าดักไว้ก่อน หงองแบะไปหนึ่งที ต้องไปเอา อัศวินก่อนวะ โอ้ยลุกแล้วโคตรเร็ว เรื่องมันเยอะเรื่องมันเยอะไอ้พวกนี้เรื่องมันเยอะ โอ้โห อัศวินมันเดาแม่นจังอะ แล้วพี่ก็เดาแม่นเหลือเกินมาดิดิ ขอพูดทีนึง แบบ อ่าเชียร์ลีดเดอร์เหมือนจะตุยแล้วเปล่าวะ เดี๋ยวเก้าอี้นี้ก็ได้ แล้วก็เหลือฟาโรเลดี้ bye bye ไปเอาฟาโอ้ลุกแล้วอย่างเร็วอุ้ยอันนี้ติด ฮือปลาติดต้นไม้ ผมปลาติดต้นไม้ทุกคน เห็นอะไรแวบๆผมเห็นอะไรแวบๆผมเห็นอะไรแวบๆอัศวินม้าไม้ มาเลยเด้หมิงมันมีอยู่ไอ้น้อง หูไม่ขึ้นครับ โอ้ยแล้วเครื่องนิ่งจังอะ แล้วทำไมเครื่องมันนิ่งจังอะเหลือเครื่องเดียวแต่เกมนี้เครื่องไปอยู่นะ โอ้ยติดติดอีกแล้วติดต้นไม้เหรอติดอะไรวะ หูมา หูมาอ๋อ โอเคสวยงามเกมที่สองเกมสี่ว่ะทุกคนป่ะป่ะป่ะไปต่อ มาครับแถมอีกเกมนึงแถมอีกเกมนึง แหมเล่นเราวันนี้มันเล่นมันเข้ามือจังวะ เกชาวันนี้เล่นมันเข้ามือจังวะเฮ้ย เกมนี้เจอกับเชียร์ลีดเดอร์อีกแล้วเหรอมีเซียมีลิตเติ้ลเกิร์ลมีโครดิเนเตอร์ตรงนู้นมีหนึ่งคนเห็นละ ตรงนี้ต้องเอาคนที่เห็นนี่ละมั้ง เซีย สวัสดีครับ ขอหนึ่งทีน้องอะไรวะเนี่ย น้องคริสเหรอ เดาชื่อเอาใช่ป่ะ น้องคริส ใช่ป่ะก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูท้ายแมตช์แล้วกัน ไหนเด้ เฮ้ย เอ้า สองตัว สามตัวเลยดิไม่สองตัวแล้วสามตัวเลย เอ้ยก็อาจจะยังนะน่าจะตีไม่โดนว่ะเฮ้ยนกเหรอ นกเหรอ อะนกเหรอ อะนกเหรอยังยังก็อาจจะยังนะ ก็อาจจะยังนะก็อาจจะโดนนะมาหรือเปล่าล่ะโคนะ โคจะมาหรือเปล่านะไปครับ เขาอีตำรวจรอคุณอยู่ เฮ้ยเราได้เกมเราได้คนแรกเร็วมาหลายเกมแล้วนะทุกคนแบบว่าเหลือห้าเครื่องเหลือสี่เครื่องมาหลายเกมแล้วนะ วางไปก่อนหนึ่งดอก โหมันมีคนปั่นแต่มันไปไม่ได้มันไกลอะดิ มันไกลนะเซ่ อยู่ไหนวะ มาเปล่าอีกาบิน ลายนี้เหรอ นั่นไงนั่นโค นอนโคอะยิงก็เปล่า อะยิงก็เปล่าไม่ยิงเว้ยอันนี้มันนิ่งอันนี้มันนิ่งเกินมันนิ่งเกินคนมันนิ่งเกินคน มันนิ่งเกินคน จะขอสักทีได้หรือเปล่าโอ้ยทันเฟด ปืนมาต้องมาละ ทรงนี้ ทรงนี้คือรู้เลยโดนเลยโดนแน่เออรู้เลยนะแต่เป้าหมายผมมันชัดเจนนะครับผม เป้าหมายมันก็ชัดชัดเจนอยู่ โอ้ยมันโดนสตัน มันมากไปแล้วนะเสียมันชักจะมากไปแล้วนะเรื่องของเราเนี่ย เรื่องของเรามันชักจะมากเกินไปแล้วนะเสีย จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมฮะมาเน่เด้ ปืนไม่มีแล้วใครจะช่วยคุณได้จังหวะนี้ ผมถามคุณหน่อย ไม่มีปืนแล้วใครจะช่วยคุณไป นั่งเก้าอี้ไปก่อน สามครึ่งมาไววะ มาไวมาไวมาไวขอทีนึงอืมเดี๋ยวก่อนนะเหลี่ยมเยอะ ลากยาวลากยาวลากยาว ขอทีหนึ่งลากยาวขอทีหนึ่ง มีเปล่านกอ่ะ มีหรือเปล่านกอ่ะหนูมีหรือเปล่าเฮ้ย little girl มารับแผลเพื่อนไรอยู่ ย้ายถึงยี่สิบห้า อุ้ยแม่งติดแป๊บนึงทุกคน เคลียร์ไม้ก่อนถ้าถึงยี่สิบห้างานเข้าแน่นอน ถ้าถึงยี่สิบห้างานเข้าแน่นอนมาเด้มาเด้มาเล่นกับสเต็ปหนีหน่อย <sighs> ได้ละหนึ่งคน วันเจี๊ยบ อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย ถ้าเดินผ่านนี่เดี๋ยวหน้าแฮก ตอนนี้เชียร์ลีดเดอร์เจ็บ little girl เจ็บ มีหรือเปล่า มีใครแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยเงียบเลย เงียบเลยหายไปไหนไม่รู้ โอ้เครื่องนู้นไกลอ่ะ เครื่องสั่นไกลมาก เขายังก่อสิ่งกันอยู่ผมไม่ทันแน่เลยวะ โอ้ยติดต้นไม้แล้วทุกคนขอโทษ ไม่ค่อยได้เล่นเกชาพุ่งติดต้นไม้ตลอดเลย I'm so sorry ปาดักไว้ก่อน ไล่มันก่อน ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะโอ้โคดิเนโต โคดิเนโตมาแล้วจ้ะหนึ่งอุ้ยมันมีน้ำหอม มันมีน้ำหอม บิงใช้ไม่ได้นะ เอ้ยมันไม่เข้ามันรู้ว่าเราจะปลา เขาหิวกันแล้วขอหนึ่งที่บับเข้าไป จะเกลียดไฟวิว จะเกลียดไฟวิว จะเกลียดไฟวิวเอฟเฟกต์จังเลย มาเน่เด้ ก็อาจจะยังนะไอ้คืนนี้ได้เยอะว่ะ อยากพังเครื่องจังเลยอ่ะแต่กลัวพังเครื่องแล้วแบบ มันเตรียมเครื่องอื่นไว้อะดิ อยากจะพังเครื่องจังเลยอยากใช้พังเครื่องจังเลย เครื่องน่าจะประมาณแปดสิบเก้าสิบแล้วป่ะ เสียงมันเยอะมากเลยอะ โอ้มีคนปั่น Little Girl เครื่องเจ็ดสิบห้า อ้าวสวัสดีครับขอทีนึงทีเดียวจะเป็นเด็กดีจะไม่ดื้อจะไม่ซนจะไม่เป็นคนเกเร แต่เครื่องน่าจะไม่ทันโซนไม่ได้แล้วเน่เด้ ก็อาจจะยังนะเฟสสอง โหไม่ทันว่ะ จุดไปแล้วเครื่องที่สาม ต่อไปก่อนอ้าวเชียร์ มันหลบไม่ได้เนียนเลยนะเชียร์โผล่มาเป็นตัวเป็นตน โผล่มาเป็นตัวเป็นตน ไหนผมพุ่งได้นะ ขอทีหนึ่ง มาดิข้ามเบ้ายางยางบิงหมีข้ามผมก็ตามได้ ข้ามผมก็ตามได้อัดหลอกตีหนึ่งทีอันอาจจะยังนะ ก็อาจจะยังนะ มาดิเด้ขอพุ่งทีหนึ่ง แบบ สวย อ่าโคเฟสสุดท้ายจะเหลือ Little Girl กับ Cheerleader ที่ยังไม่ได้นั่ง Little Girl ยังไม่เจ็บเลยอ่ะอาจจะต้องไปไล่สาวน้อยก่อนว่ะทุกคน ระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin กันไปด้วยนะครับผมเผื่อใครตัดสินใจไม่ได้นะ เฮ้ยกระดาษไวจังอะ พังเครื่องไปก่อนตอนแรกตั้งใจจะเปลี่ยนตั้งแต่รอบแรกแหละแต่ไม่ทัน เฮ้ยเชียร์ลีดเดอร์ลูกเอง เชียร์ลีดเดอร์ลูกเองแล้ว ขอกลับมาดูหน่อยอีกาบินขวา รอยเท้าอยู่ขวา วิ่งยาวเอาเอาอย่าวิ่งยาวมานี่ดี ขอหนึ่งที ถ้าเกิดตีคนนี้ล้มก็สบายใจได้ละ เพราะจะได้ไล่สาวน้อยแบบสบายสบุยไม่ต้องกลัวลูก แบบ แต่หูมันขึ้นอยู่นะ หูมันใกล้อ้ารอยเท้าโอเคเห็นละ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  เอ้ย ผีเสื้อหาย จะปาแล้วผีเสื้อหาย เหลือแค่เราแล้ว Little Girl มันไม่มีใครละ มันเหลือแค่เราสองคนแล้วไอ้หนุ่ม โอเค ขอพุ่งหน่อยดิเอ้ยเหลี่ยมดีว่ะ เหลี่ยมดีว่ะเหลี่ยมดีว่ะ ได้เลยนะโอ้ยเหลี่ยมดีว่ะ รู้จักแบบหลบมุมแบบผีส้มผีเสื้อ ขอทีนึงโอ้ยกระดาษ โอ้แล้วมีไม้ด้วยไม่ทันดิ เขาเด้ มาเด้ ไปนะโอเค โอเคเฮ้ย step เขาดีนะ step ใช้ได้อยู่ Let's go โอ้ดูดิดูหลบแบบหลบหลบผีเสื้อแบบหลบแบบหลบหลบหลบอะ หลบเลยอะปาดักไว้ก่อนปาอีกตัวหนึ่งข้างใน น่าจะได้อยู่ ผมพุ่งเอ้ยผมมาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับรอเพื่อสิ้นใจใช่ไหมขอหนึ่งทีได้ไหมล่ะ เขาจะรอทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์สิ้นจุยแล้วเขาก็จะลงท่อไม่มีทาง ไม่มีทางคุณจะไม่ได้มีทางคุณจะไม่มีโอกาสในการได้ลงท่อเฮ้ยแต่ว่า step ดีดีจริง ดีจริงไม่ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันชื่อของเขาคือ ปิงแหลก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 แต่จุกไม่แหลกเลยนะ ปิงแหลกแต่จุกกับยับยับเลยเอ้ย fragment คุณมันมันจะหมดแล้วหรือเปล่า มันจะมีสักกี่อันเอ้ยเปลี่ยนทิศเหรอลมเปลี่ยนทิศหรือเปล่าเราอะ ป่าไม่ถึงป่าไม่โดนนกนางนวลรู้นกนางแอ่นโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับเดฟ ขอบคุณครับเดฟ เดฟบอกว่าอะไรบนอะไรนักหนาขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งได้หรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> ไม่ต้องเล่นนะ <laughs> เรียบร้อยทุกคนเก็บสี่หนึ่งเกมพอยังสามเกมพอแล้วมั้ง แต่ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไปเอาสาวน้อยไปวางเก้าอี้จรวด เพราะเชียร์ลีดเดอร์ เขายังไงเขาก็ลุกไม่ได้แล้วเอาอยู่นี่วะ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆวางไปเลยเรียบร้อย โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็น skin ใหม่ของมิชิโกะเกอิชาครับราตรีลางเลือนกับเครื่องประดับปีกสวรรค์นะครับผมเพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงอยากจะซื้ออันไหนก่อนก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะวันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ